สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะวันนี้นะคะเอ็ดวินก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบนะคะ งวดที่ผ่านมาของเซียนเพิ่นกับว่าเขาดอกท่านผู้ชมเราก็มาดู แนวทางกันต่องวดนะคะวันที่สามนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาต่อกันนะคะแนวทางนะคะหวยลาวเซียนใบนะคะงวดวันที่สามนะคะตรงกับวันจันทร์นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของเซียนใบ เข้าตั้งแต่เลขเด่นนะคะเด่นเด่นเด่นเนาะนะคะงวดวันที่สามสิบที่ผ่านมาเด่นกับบ่เข่าท่านผู้ชมเอ้ยเด่นสองรองเจ็ดบ่เข่า นะคะส่วนเลขในตารางก็มีเจาะสองหานะคะไปเข้าสามหาเนาะนะคะ อันนี้เป็น ท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณานะคะของเซียนใบนะคะ เซียนเพิ่นว่าเพิ่นก็ คิด นะคะคิดทั้งคืนเพิ่นว่า เป็นกำลังใจเซียนใบคือเก่าเนาะนะคะ เด่นแปดนะคะรองเก้า เด่นแปดรองเก้า แปดห้านะคะคือตัวเด่น นะคะ เก้าห้าเก้าเจ็ดนะคะ เด่นเก้าเจ็ด แล้วชุดสามตัวนะเพิ่นว่าเพิ่นเอาสี่หลักสี่เป็นหลักร้อยนะคะของเซียนใบสี่แปดห้า เออสี่แปดหกนะคะแล้วก็สี่ สี่แปดห้า อยู่นี่เดี๋ยวบ่มีสี่ดอกท่านผู้ชมเพิ่นว่าอาสี่อาจจะมา เก้าโอ้สี่แปดห้า สี่แปดเจ็ด นี่สองตัวบนนะคะห้าเก้า เจ็ดห้า หกแปดแปดหกนะคะตัวกลับ ห้าเก้าหกแปดมาท่านผู้ชมอ่ะ ผิดผิดผิดหกหกนะคะ นะคะ ทบทวนตัวเลขนะคะ แนวทางนะคะหวยลาวของเซียนใบนะคะก็เด่นแปดนะคะแปดห้าแปดเจ็ดก็มีตัวเด่นแปดห้านะคะ รองเก้าก็มีเก้าห้านะคะเก้าเจ็ดนะคะเด่นเก้าเจ็ดนะคะสามตัวบนนะคะสี่แปดหกสี่แปดห้าสี่แปดเจ็ดนะคะตัวเด่นสี่แปดหกนะคะ สองตัวบนเจ็ดหกห้าเก้าเจ็ดห้าตัวเด่นห้าเก้านะคะ ชุดสี่ตัวห้าเก้าหกแปดนะคะ ตัวเด่นหกแปดและหกหก นะคะล่างนะคะชุดสองตัวล่างก็มีหกห้านะคะและแปดเก้านะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะใช้วิจารณญาณนะคะชื่นชอบนะคะของเซียนใบกับพิจารณาเบื้องก่อนเด้อท่านผู้ชมนะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงนะคะก็ ก็ให้ปังขอให้ เซียนเซียนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ